มันเป็นฟ้า
บ่เหลว
มันเป็นจังซั่นล่ะเจ้าใส่ผักขามันก็นั่นแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
นี่ล่ะ
ได้บ่แซ่บ
ขมพอดี
เพราะว่ามันขมโพด
เอ้ย ขมเป็นจังซี่แหละเจ้าสิต้มจืดก็นี่
คันต้มจืดหลายก็บ่แซ่บ
มันต้องจังซี่หัวน่ะหนังเทียบ
มันใส่ผักขามัน
แซ่บมากอีหลี
ก็จังซี่แหละเนาะ
ผักขา
เจ้าว่ามันหน่อยซะบ่แม่
ผักขามันตัดกับผักอีตูตัว
แม่น เออบ่ได้กินผักอีตูเลย
มันบ่ได้กินผักอีตู
มันได้กินผักขา
อ่ะ
มันบ่หน่อยเด้
กินข้าวน้ำกันเดี๋ยวตำบัก
แม่นผักขา
บัวตำหยังพี่น้องครับผม
ตำบักทั่วอยู่
ตำบัวบ่
ตำบัว
ตำถั่วตำ
สวัสดีครับพี่น้องมาพบกันกับหญ้าคารีสอร์ทหลังเดียวหลังกลางทงนี่คือเก่าครับผมมื้อนี้แพ้ว่าได้เมนูแซ่บๆมาตอนมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าล่ะครับผม แพ้ว่าได้หยังมากินมื้อนี้
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อันแกงผักขี้เหล็กจ้าพี่น้อง
แกงผักขี้เหล็กใส่ภาคพยนตร์นี่ใส่ผักพยนต์ภาคพยนตร์
เจ้าเก็บไว้ข่อยได้เด้อการมัน
อ้วนนะ
เอาลูกไปซื้อคุยเห็นมันงามคุยได้ซื้อมา
ไปสิเอาไป
ผักขี้เหล็กต้มจืดแล้วแพ้ว่าต้มมาจากบ้านแล้วครับผมกับหนังนี่ฮะหนังเหลืองสุกมันแล้ว แกมาปรุงรสครับผม ด้วยผักอีตูผักอีตูโอ้แพ้ว่าใส่หอดผักขาพร้อมนะแซ่บๆน้ำกันผักซีลาวแกงกินเที่ยงพี่น้องแกงผักขี้เหล็กต้องแกงกินเที่ยงมันยังแซ่บ
ที่อย่างนั้นคือบ่เกิดหลายคือบ่เอาเที่ยงออก
ข่อยหดเป็นแถวข่อยหยอดเป็นแถวเด้ข่อยบ่ได้หยอดเป็นอันนั้น
นี่ต้นหยังนี่
อันนั้นนั่นผักกาดของเต้บ่
ร้อน
ฟังนี่ผักหอมป้อม
ไปซื้อไอ้
ตำใส่พริกแห้งจักหน่อย ใส่ผักพริกลงไป
โอ้ย มันเหลียมันหยังเลยเนาะ
แล้วบ่เทาะ เดือดแล้วบ่ โอ้ ฟดบบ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 เลยมาปรุงรสบัดนี้พี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่ภาคพยนตร์ใส่หนังควายหนังงัว น้ำปลาแดกนัวๆครับผม นี่ นัวๆผงนัว ใส่หน่อยแท้ ใส่ผงนัวใส่น้ำปลา ความแซ่บมันอยู่ผงนัว สปอนเซอร์อยากฝากชูรสมาให้กะ ฝากมาได้เด้อพี่น้องเด้อ อายมมาโตะบ่ ใส่ยี่ห้อหยังยี่ห้อพัดบ่ จังได
ขม
ขมจังได คือว่าต้มจืดแล้วต้มถึงสองน้ำแล้ว ขมๆนี่ล่ะยังแซ่บ เสียมันจืดเลยก็บ่แซ่บ
มันก็ คนกินขมก็ว่าบ่ขมหรอก
ใส่ขอชิมมึงกันนะ เอาละบ่
เอาซิม
เอา จะขมอยู่ใส่แกงผักขี้เหล็กกับประมาณนี้ล่ะ บ่แม่นแกงผักหวานเนาะ
อย่าไปซิมหนังพอ
ไปชิมหนังก่อน นัวอีหลีพี่น้อง
หนังเปีย
กูดกูด เยี่ยม แซ่บคัก เอ้า แค่ว่าสิใส่ผักพี่น้อง มีผัก อีตูผักซี่ลาว แค่ว่าใส่ผักขาพร้อม เพราะว่าผักขาเพื่อว่าสิซื้อมันใส่แกงหน่อไม้ ก็ใส่ไปน้ำกันก็ได้พี่น้องก็แซ่บคือกัน
5 บาทดอกนะ
นี่ใส่เต็มหม้อ ย่าว่ายานมันบ่พอกินว่าซั่นเอ้ย มาเด้อสุคนตักคนละถ้วยสองถ้วย วันนี้แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวนะครับ อยู่หญ้าคารีสอร์ทหม่องเก่าหม่องเดิม แกงกินเที่ยงพี่น้องถ้าลุงใดไปตึกแหมาก่อน
จ้ะ
ลุงใดไปตึกแหอยู่ห่วยอ่ะ กะประมาณนี้เนาะ เอาชิมอีกใส่ผักแล้ว รสชาติ กี่คำก็ยังเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมเนี่ย แกงผักขี้เหล็ก
ชิมหนังกัน
ปุ่นหนัง เอาซิมหนัง หนังพลอยขนาดแต่หน่อยซิมแล้ว แพรว่าต้มได้ very good มาก อ่ะ เดี๋ยวอุ่นต้มเนื้อก่อนเนาะ อ่ะ เรียบร้อยครับผมกับเมนูแกงผักขี้เหล็ก ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ไก่
หนังก็เปื่อยดี
หนังเปื่อยดี นี่ อ่ะ ตาหน่อยเก็บบรรยากาศไม่เมืองบ้านเฮา ต้นมะม่วงออกดอกแล้ว <laughs> ซื้อมาได้กินหน่วยเลย เดี๋ยวตาหน่อยสิตัดออกอยู่ถ้ามันเกิดหน่วย เพราะว่ามันสิเลี้ยงลำต้นบ่ทัน มันสิไปเลี้ยงลูกมันเนาะ ข้างบักทั่วก็เรียบร้อยแล้วครับผม หด ตอนนี้ตาหน่อยก็รดน้ำตลอด รดน้ำพื้น รดน้ำพื้นนี่มันแน่นๆ นี่ เห็นว่าห้อยเปียก รดน้ำพื้นไว้ มันจังสิแน่น บรรยากาศ มีหุ่นไล่กาด้วย หุ่นไล่กาเนี่ยไว้หลอกคนยามคืน คนผ่านไปผ่านมาคือตกใจย้อนหุ่นนี่นี่พี่น้อง เฮ็ดหุ่นไล่กาไปพร้อม ทีมงาน หญ้า เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวแล้วจังมากินกัน พาลุงใดมาจากตึกแหครับผม เฮ็ดนี่นอน
เอ เอ ตัว เอ เอ อย่าป่วยแห้งคักไป
กล้วยน้อง
เอ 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 จังน้อยน้องก็จับขึ้น
เลี้ยงน้องบ่พี่ เอ เอ นำตัว
นั่น ความเจ้าของ
เดี๋ยวก็นอนพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจึงไปกินข้าวนำกันว่าเฮาสิมีเมนูใดแซ่บๆนำกันครับผม ไปก่อน สวัสดีครับ